ส่วนที่ 1 ที่มาและความสำคัญ โดยทั่วไปนักวิชาการในยุคปัจจุบัน มุ่งให้ความสำคัญกับการบริหารทรัพยากรมนุษย์ที่ต้องมีการจัดระบบแบบผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านโดยศึกษาปัญหาในองค์กรก่อน เพื่อจะได้รู้ว่าองค์การมีปัญหาอะไรบ้าง เพราะบางปัญหาต้นตอของสาเหตุคือระบบงานการบริหารทรัพยากรมนุษย์ เช่น ผลงานไม่เป็นไปตามเป้าหมาย เมื่อวิเคราะห์กันจริงๆ อาจจะเกิดระบบผลประโยชน์ตอบแทนไม่จูงใจ ดังนั้น งานแรกที่ต้องทำคือการบริหารทรัพยากรมนุษย์ โดยต้องการหาวิธีการในการเข้าถึงเพื่อรับรู้และเข้าใจปัญหาของทุกหน่วยงานในองค์การ ส่วนที่ 2 แนวคิดทฤษฎี แนวคิดความเป็นธรรมและความยุติธรรมของจอร์จ บินโควิทและเจอร์รี่ นิวแมน มองว่าการออกแบบค่าตอบแทนมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญ การหนึ่งคือ ต้องการแน่ใจว่าระบบค่าตอบแทนเป็นธรรมต่อลูกจ้าง แบบค่าตอบแทนที่เป็นธรรมกับลูกจ้างมี 2 รูปแบบ รูปแบบแรกคือจำนวนที่องค์การจ่ายให้แก่พนักงาน ทำให้เขาได้รู้ว่ายุติธรรมหรือไม่ รูปแบบที่ 2 ของการจ่ายค่าตอบแทนที่เป็นธรรมคือ การที่ลูกจ้างมักจะคำนึงความยุติธรรมของกระบวนการที่จะกำหนดจำนวนเงินรางวัลที่เขาจะได้รับ แนวคิดทฤษฎีเกี่ยวกับการบริหารค่าตอบแทน ดีเซนโซ แอนด์ โรบิน ได้ให้ความหมายไว้ว่าเป็นกระบวนการของการบริหารค่าตอบแทนขององค์การโดยมีจุดมุ่งหมายที่จะออกแบบโครงสร้างค่าตอบแทนให้มีการใช้จ่ายค่าตอบแทนอย่างมีประสิทธิภาพ แนวคิดทฤษฎีเกี่ยวกับความพึงพอใจ สมิธ แอนด์ เวกเล มีความเห็นว่าความพึงพอใจในการปฏิบัติงาน เป็นความรู้สึกของบุคคลที่มีต่องานที่ทำ อันบ่งถึงระดับความพอใจในการที่ได้รับการตอบสนองทั้งทางร่างกาย จิตใจ และสภาพแวดล้อมของบุคคลเหล่านั้นว่ามีมากน้อยเพียงใด
ส่วนที่ 3 ผลการศึกษา การบริหารคือเงินเดือน เงินประจำตำแหน่ง เงินค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่ใช้จ่ายให้แก่บุคลากร ค่าใช้จ่ายนี้อาจจ่ายในรูปแบบตัวเงินหรือไม่ใช่ตัวเงินก็ได้ เพื่อตอบแทนการปฏิบัติงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบ จูงใจให้มีการปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ ส่งเสริมขวัญกำลังใจของบุคลากร โดยเสมอภาคและความเป็นธรรม ส่วนที่ 4 แนวทางการนำผลการศึกษามาใช้ในการพัฒนาการบริหารค่าตอบแทนในองค์การ 4.1 วิธีการพัฒนาที่ปฏิบัติ เป็นวิธีการปรับปรุงที่บุคคลทำหรือองค์กรที่บุคคลทำงานอยู่นั้น ด้วยวิธีการต่างๆ มากมาย การปฏิบัติหน้าที่ตามปกติ การประชุม การประสานงานกับมหาวิทยาลัย ศูนย์พัฒนาบุคคล องค์การเรียนรู้เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องตามผลสำเร็จตามเป้าหมายที่ผู้บริหารต้องวางแผนและประสานงานการพัฒนาด้วยวิธีการต่างๆ มากมายที่มีความสำคัญและต่อเนื่อง 4.2 วิธีการพัฒนาภายนอก การปฏิบัติเป็นวิธีการพัฒนานอกสถานที่ที่ทำหรือสถานที่ที่อื่นภายนอกองค์กร บุคคลนั้นพัฒนาไปถึงโอกาสและประยุกต์ใช้ ในวิธีการปรุงอาหาร อาจมีการเข้าเรียนในชั้นเรียน การศึกษาสร้างความสัมพันธ์ มุมมองสถานการณ์การจำลอง ทัศนศึกษา การศึกษาภาคสนาม ดนัย เธียรพุทธ มีการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องกับเนตเลอร์และวิก ว่าขอบเขตของการเจริญเติบโตของมนุษย์ในองค์กรจะเป็นอย่างไร 3 ขั้นก็คือ การฝึกอบรม การศึกษา การพัฒนา
ส่วนที่ 5 สรุปความเป็นธรรมภายในจะมุ่งเน้นว่าอะไรที่ลูกจ้างในองค์กรเดียวกันได้รับการจ่ายค่าตอบแทน แต่จะเปรียบเทียบกับงานที่ต่างลักษณะกัน การเปรียบเทียบที่มีอิทธิพลต่อทัศนคติของพนักงานเป็นอย่างมาก ด้วยความคาดหวังที่จะนำงานตนไปเปรียบเทียบกับงานอื่นในองค์กรเดียวกัน ความคาดหวังที่การจะได้รับการสนับสนุนให้เลื่อนขั้นตำแหน่งเงินเดือน แนวโน้มจะร่วมงานข้ามสายงาน สร้างพื้นที่ในงานและสร้างผลผลิต เพื่อให้องค์กรยอมรับทางเลือกขององค์กรที่เกี่ยวกับโครงสร้างงาน จึงส่งผลต่อการที่ลูกจ้างได้เปรียบเทียบผลงานที่ทำให้กับองค์คนอื่น ๆ ในองค์กร การเลือกนั้นคือการประเมินค่างานจะเป็นเครื่องมือในการบริหารงานในองค์กรนำไปออกแบบโครงสร้างงานต่อไป